สวัสดีครับผมอยู่ใน map ที่ชื่อว่าลูกบอลแห่งความตายนะครับ แล้วผมจะมาเปิดการ์ดนะ ได้อะไรเนี่ย ดาวห้าร้อยคูณเลย โคตรเยอะ มันคือ map ที่เราต้องตีลูกบอลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลย ผมกดเล่นไม่เป็นนะเมื่อกี้กดมั่วๆนะ แต่ว่ามันมันมีอยู่ปุ่มเดียวอ่ะ ก็เลยกดไป ผมเข้ามาในไหนวะเนี่ย โอ้โห เราดูเขาเล่นกันก่อนนะครับ โอ้โห อย่างเขาจะทำนานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน เอาแล้วกำแพงเปิดยกแล้วนะ นี่ครับผมจับจ้องมาอยู่ โอ้ มันจะเถื่อนอะไรขนาดนั้นวะ เอาเฮ้ย นี่ครับผู้ชนะ ผมมาแล้วผมจะได้เล่นแล้วทุกคน การหยุดพักนะสิบสองละ เอ็ดละ เอ้ยตามนี้เหรอ ซึ่งแบบนี้ครับผมเคยเล่นแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เล่นนานนะครับก็เลยจำไม่ได้ เท่าไหร่ เอาเฮ้ย อย่าลุมผมพี่ ใจเย็นพี่ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอยู่ไหนวะ ใจเย็น โอ้ยโดนหัวใจสุดท้าย เรียบร้อย ทำไมมาเล่นยากกันวะเดี๋ยวเอาใหม่ครับ โอ้ย เมื่อไหร่มันจะชนะวะเนี่ยโอ้ดูจากทรงแล้วคือเมื่อกี้แบบ แบบมันเล่นยากมากเว้ยผมอะ คือแล้วมันแบบเล่นง่ายแต่ว่ามันเผลอกดตีก่อน โอเคนะครับลูกบอลมาทางใครนะครับลูกบอลไปฝั่งนั้นนะคะ ลูกบอลตรงไปหาไอ้นี่นะ เออใครไม่รู้นะคะ ใจเย็น ไม่ไม่ใช่อยู่ๆลูกลูกลูกบอลจูมหาผมแล้วผมตาย อ่ะเอาดิ มาดิ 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 ไงอะครับ แล้วเฮ้ย เฮ้ยลูกบอลอ่ะ นั่นไงมาแล้วอ้าวเฮ้ย โอ้ย เอาแล้ว ลูกบอลอ่ะ แล้วแล้วใครมันอยู่บนหัวแล้วเปล่าวะ ใจเย็น ใจเย็นมาดิจะดันเหรอ เรียบร้อยนะครับ ทำไมเราแพ้วะ เดี๋ยวเจอเลย อีดูดิแล้วเขาเล่นกันโคตรเถื่อนอ่ะ นี่ครับผู้ชนะแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกัน ใครว่ามันชนะวะ เดานะแต่คนนี้แหละ เอาเฮ้ยไม่ใช่คนนี้ครับ เฮ้ยคนนี้ชนะสองครั้งแล้วนะ มาดูครับว่าเขาตึงหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้คือด่านอะไรอ่ะ ด่านรถไฟ ด่านด่านแบบยุคคาร์บอยนะครับผมเดา ไปแล้วไปแล้ว โชคดีนะครับที่ลูกบอลไม่มาหาเรานะถ้าเรามาหาเรานะครับแน่นอนว่าเราทำไม่ได้หรอก ระวังระวังรถไฟก่อน อยู่ขอบขอบดีกว่า ปลอดภัยสุดเห็นทุกมุมมอง ใจเย็น อาจื้อ อันนี้คือผมเห็นทุกมุมมองเลยนะ เมื่อไหร่ผมจะมาวะ เออ สวยผมป้องกันไม่ได้ มาดิครับ เออ เฮ้ยคือไอ้ดูหูตายเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ยังอยู่ อยากตาย เอาละ เอาดิ เอาละ เอาละเหลือสามคนสุดท้ายละ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเลยสิ เรียบร้อย ตายแล้ว ใครมันจะชนะวะ นี่นะผู้ชนะไม่ใช่คนเดิมนะแต่คนเดิมมันโคตรจะตึง อันนี้คือ อันนี้คือดาบอุ้ยดาบดาบ มีฝุ่มดาบป่ะ เราเลเวลเท่าไหร่ดูไงเราเลเวลสาม เปิดได้ฟรี อะไรต้องทำอะไร อะไรวะ งงเลย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อันนี้เราอยู่ใน เห็นเขาเล่นอยู่ ไปดูเขาเล่นดีกว่า เฮ้ยใครเนี่ยโคตรโหดเลย อะไรเนี่ยควงดะ ควงอะไรเล่นวะ ควงหอกเล่นเหรอ เออเออคนนี้เคียวโคตรเท่อะเคียววิญญาณ คนนี้อะไรเนี่ย ดาบพลังจิตเหรอ เฮ้ยอันนี้ค้อนแห่งความรักเหรอ เฮ้ยอันนี้ พลังน้ำแข็งเหรอ
อ๋อไอ้นี่เจ้าผมนี่หรอ
เฮ้ย นี่อันนี้ดาบเทวราปะนะ
ไม่อยากให้เขาตามอ่ะ
นี่ดาบเนี่ย อันนี้ดาบเนี่ยมันอะไร
นี่แบบ
ดาบพิฆาตอสูรอะ
เนี่ยที่บ้านนี่ไงก็ไอ้นี้ป่ะ สิบเลเวล
ใครไม่มีอะไรเลย
ที่มันเขาตีเจ้าลังแฝงอันนี้ด้วย
อะไรเนี่ย ไม่เห็นอะ
เข้าไป อ๋อมันแล้วก็เขาถูกยาเป็นกระสุน
เฮ้ยแค่ดูเขาฆ่าอยู่อะ ถึงตึงอ่ะ
ก็คือที่กูเนี่ย
แค่คนนี้มันควงดาบเล่นอ่ะคนแรกอะ
คือไม่
โคตรเท่
แต่ว่าวก็ก็ไม่อยู่ใจไม่รอด ทำแบบนี้
ก็ไปโอ้โหเล่นอ่ะ
เนี่ยมันต้องเชิญขึ้นมา
ดูเขาเล่นอยู่ เคยตายอ่ะ เฮ้ยไอไอเคียววิญญาณนี่ยังอยู่อ่ะ แล้วก็เอ้ย ไอไอ คนนี้ไม่คิดว่าจะตึงแล้วน่ะ เพราะหนึ่งไอไอ
ไอ้ก็เป็นนะ
ขวานแห่งความรักนะ ไม่เป็นไรเลย